บรรยากาศ ทางภาคเหนือปกคลุมไปด้วย หมอก หมอกควัน แต่มีพยากรณ์อากาศบอกว่าจะมี พายุ ลมแรง ผ่านเข้ามาทางภาคเหนือวันที่ สิบสอง สิบสาม แต่วันนี้ ยังมีหมอกอยู่แต่ถ้า ฝนตกลงมาก็จะทำให้หมอก เหล่านี้จางลงไปได้ครับ วันนี้ยังมีหมอกปกคลุมในพื้นที่ ครับถนนเส้นนี้กำลังก่อสร้างอยู่ครับขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ครับวันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศสองข้างทาง และถนนสร้างใหม่ ให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับ ว่า อนาคตข้างหน้าก็จะได้ถนนที่ดี การคมนาคมก็จะสะดวกขึ้น ตอนนี้ขยายเป็น สี่เลนครับ ก็กำลังก่อสร้างอยู่ หากว่าขับขี่ผ่านมาก็โปรดใช้ความระมัดระวังครับ วังเหนือแจ้ห่มลำปาง ลำปางแจ้ห่มวังเหนือเชียงใหม่เชียงราย ไปได้ทุกที่ถนนเส้นนี้ สุดเหนือสุดประเทศไทย ตอนนี้ก็ใกล้เข้าชุมชน รถก็จะมีมากนิดนึงครับก็ ยังพอขับเคลื่อนไปได้ด้วยดี ครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปขอทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขทั่วกันทุกท่านเถิด